สวัสดีครับ มาเจาะลึกข่าวใหญ่ในวงการเทคกันครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงดีลประวัติศาสตร์ดีลหนึ่ง ที่เรียกได้ว่ามันเปิดสมรภูมิใหม่เลย สมรภูมิแย่งชิงความเป็นเจ้าแห่ง เอ ไอ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ตัวเลขนี้กันเลย สิบสี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ลองลองดูตัวเลขนี้กันดีๆนะครับว่ามันมหาศาลขนาดไหน
ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ตัวเงินเฉยๆนะครับ แต่มันคือราคาของอำนาจครับ อำนาจในการแข่งขันด้านปัญญาประดิษฐ์ หรือถ้าจะให้พูดให้ถูกก็คือมันเป็นราคาของพลังการประมวลผล ซึ่งกลายเป็นเหมือนสกุลเงินที่สำคัญที่สุดในโลก เอ ไอ ไปแล้วครับ ตอนนี้
เอาล่ะครับ เรามาลงลึกกันเลยดีกว่าว่าดีลมูลค่ามหาศาลขนาดนี้มันเกี่ยวกับอะไร
และใครล่ะที่เป็นคู่สัญญาในดีลนี้ ก็มี สอง ฝั่งครับ ฝั่งแรกเนี่ยแน่นอนว่าเป็น Meta ยักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ส่วนอีกฝั่งก็คือ CoreWeave ครับ เป็นผู้ให้บริการคลาวด์ที่กำลังมาแรงมากๆ แล้วก็เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะเลยนะ ซึ่งการจับคู่ครั้งนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากครับ
มีคำพูดหนึ่งจาก Michael Intrastractor ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ CoreWeave นะครับ เขาสรุปความสัมพันธ์นี้ไว้แบบง่ายๆเลยว่า พวกเขากลับมาขอเพิ่ม โอ้โห แค่ประโยคสั้นๆ แค่นี้แหละครับ มันสะท้อนได้หมดเลยนะ ทั้งความเชื่อมั่นที่ Meta มีให้ และความต้องการพลังประมวลผลที่มันแบบพุ่งขึ้นไม่หยุดจริง ๆ
คำถามคือ เงินเยอะขนาดนี้ Meta เขาเอาไปซื้ออะไรกันแน่ คือมันไม่ใช่แค่เซิร์ฟเวอร์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ของที่ซื้อเนี่ยมันคือฮาร์ดแวร์ เอ ไอ ที่ล้ำที่สุดในโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเบื้องหลังพลังมหาศาลที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร
และนี่แหละครับ หัวใจของดีลนี้เลย ระบบที่เรียกว่า NVIDIA จี บี สามร้อย เอ็น วี แอล เจ็ดสิบสอง ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ มันคือระบบคอมพิวเตอร์ขนาดยักษ์เลย ที่มาเป็นตู้ rack แล้วก็รวมเอาทั้ง จี พี ยู และ ซี พี ยู สุดแรงเข้าไว้ด้วยกัน เพื่ออะไร ก็เพื่อรีดประสิทธิภาพให้ได้สูงสุดสำหรับงาน เอ ไอ โดยเฉพาะเลยครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันพิเศษขนาดนั้น คือหนึ่งเลยนะ มันใช้ จี พี ยู สถาปัตยกรรม Blackwell ตัวล่าสุด สอง คือมี ซี พี ยู Grace และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันถูกออกแบบมาเพื่อทำงานเฉพาะทางมาก ๆ ครับ คืองานด้าน reasoning และ inferencing ของโมเดล เอ ไอ ที่มันใหญ่มาก ๆ นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมใคร ๆ ก็อยากได้
ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญที่สุดในเชิงกลยุทธ์เลยครับ นั่นก็คือทำไมต้องเป็น CoreWeave
ก็น่าคิดนะครับว่าทำไมล่ะ ทำไมบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Meta ที่ก็มี Data Center มีโครงสร้างพื้นฐานของตัวเองแบบมโหฬารอยู่แล้ว ถึงยังต้องไปพึ่งพาบริษัทอื่นสำหรับเรื่องที่มันคอขาดบาดตายขนาดนี้
อืมจริง ๆ แล้วมันมีเหตุผลเชิงกลยุทธ์อยู่หลายข้อเลยครับ ข้อแรกสุดเลยนะ คือเรื่องของความเร็วครับ การจับมือกับ CoreWeave เนี่ย มันทำให้ Meta ได้ใช้ จี พี ยู รุ่นใหม่ๆ เร็วกว่าไปรอสร้างเองเยอะเลย ข้อที่ สอง ก็คือการกระจายความเสี่ยงครับ ไม่ต้องเอาไข่ทุกใบไปใส่ในตะกร้าของตัวเอง และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การมีกำลังสำรองเอาไว้ใช้ในโครงการที่มันด่วนจริง ๆ แบบรอไม่ได้เลย
โอเคครับ ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันบ้าง มาดูกันว่าแค่ดีลดีลเดียวเนี่ยมันส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการเทคโนโลยียังไง
โมเดลธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกกันว่า Compute as a Service ครับ พูดง่ายๆก็คือธุรกิจให้เช่าพลังประมวลผลมหาศาลนั่นเอง ซึ่งตอนนี้หลายคนมองว่ามันกำลังจะกลายเป็นเหมือน สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ไปแล้ว คล้ายๆกับไฟฟ้าหรือน้ำประปาเลยละครับ และถ้าจะให้เปรียบเทียบเพื่อเห็นภาพชัดที่สุดเลยนะ ก็ต้องบอกว่าพลังการประมวลผลหรือ Compute เนี่ยมันก็คือน้ำมันของโลกยุคใหม่ โดยเฉพาะในโลกของ เอ ไอ เลยครับ แล้วผลกระทบของดีลนี้มันไปตกอยู่ที่ใครบ้าง เรามาลองไล่ดูกันสำหรับ CoreWeave นะ โอ้โห นี่ที่การอัปเกรดความน่าเชื่อถือแบบก้าวกระโดดเลย ส่วนฝั่ง Meta แน่นอนว่าก็ได้เร่ง speed ความสามารถของตัวเองให้ไล่ทันคู่แข่งได้ทันที และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับภาพรวมทั้งอุตสาหกรรมเนี่ย นี่มันคือการตอกย้ำเลยว่า สงครามครั้งนี้เขาวัดกันที่ใครมีพลังประมวลผลมากกว่ากัน แต่แน่นอนครับเรื่องใหญ่ขนาดนี้มันก็ต้องมีอีกด้านของเหรียญเสมอ มันมีความเสี่ยงซ้อนอยู่เหมือนกัน ซึ่งเราต้องมาดูกันครับ
ความเสี่ยงหลักๆ ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยมีอยู่ สาม ด้านด้วยกันครับ ก็คือเรื่องของการเงิน เรื่องการผูกขาด และที่หลายคนเป็นห่วงก็คือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
มาดูด้านแรกกันก่อนเลย เรื่องเงินครับ คือต้นทุนการลงทุนมันมหาศาลมากนะครับ ลองนึกภาพการติดตั้งฮาร์ดแวร์พวกนี้ ระบบระบายความร้อน ไหนจะค่าสร้างตึกสำหรับ Data Center อีก ทุกอย่างใช้เงินทุนสูงลิ่ว แล้วแน่นอนว่าความเสี่ยงมันก็สูงตามไปด้วย
ประเด็นที่ สอง ที่หลายคนเริ่มกังวลกันแล้วก็คือเรื่องของการผูกขาดครับ คือการที่ NVIDIA ซึ่งเป็นเจ้าตลาดชิปอยู่แล้ว มาจับมือกับ CoreWeave ที่เป็นผู้ให้บริการรายใหญ่เนี่ย การผนึกกำลังที่มันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ ตอนนี้ก็เริ่มถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ แล้วครับ
และสุดท้ายประเด็นที่น่ากังวลมาก ๆ เลยก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ คืออยากให้ลองนึกภาพตามนะครับว่า Data Center ที่ใช้ชิปรุ่นใหม่อย่าง จี บี สามร้อย เนี่ย แค่แห่งเดียวนะครับ อาจจะต้องใช้พลังงานไฟฟ้ามากพอๆกับเมืองเล็ก ๆ ทั้งเมืองเลยนะ มันมหาศาลจริง ๆ ครับ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่บทสรุปที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับว่า ในยุคนี้พลังประมวลผลก็คืออำนาจ ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่เราได้เห็นจากเรื่องนี้กันนะครับ ข้อแรกเลย สงคราม เอ ไอ ตอนนี้มันกลายเป็นการแข่งกันที่ฮาร์ดแวร์ไปแล้ว ข้อ สอง Meta ไม่ได้ซื้อแค่ฮาร์ดแวร์ แต่กำลังซื้อทั้งเวลาและพลัง เพื่อให้ตัวเองวิ่งตามเกมได้ทัน และข้อที่ สาม ดีลนี้มันเป็นเหมือนการปักหมุดเลยครับว่า พลังประมวลผลเนี่ยมันกลายเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญระดับโลกไปเรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี้มันเลยไม่ใช่แค่ดีลธุรกิจธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันคือการประกาศก้องเลยว่าอนาคตจะถูกขีดเขียนโดยคน หรือบริษัทที่สามารถกุมอำนาจในการประมวลผลไว้ในมือได้ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกันครับว่า ในเมื่ออำนาจในการประมวลผลมันเริ่มถูกควบคุมโดยผู้เล่นไม่กี่ราย แล้วใครกันล่ะครับ ที่จะได้เป็นเจ้าของอนาคตของ เอ ไอ อย่างแท้จริง
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน